คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อ
รักแม่มากนะครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับ
รักแม่มากนะครับ ขอให้แม่อยู่กับผมนานๆตลอดไปนะครับ
ผมรักแม่นะครับ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
หนูรักแม่ที่สุดในโลกครับ หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือครับ
รักแม่ที่สุดในโลก
ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆเลยนะครับ ผมรักแม่นะครับ
ผมรักแม่นะครับ
ผมรักแม่นะครับ ขอให้แม่อยู่กับผมไปนานๆครับ
ขอให้แม่มีความสุขมีเงินเยอะๆถูกลอตเตอรี่นะครับผมครับ รักแม่มากๆเลยครับขอให้แม่โชคดีนะ แม่ครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับ ผมรักแม่มากๆเลยนะครับ ผมจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ขอให้แม่มีความสุข มีเป็นคนแข็งแรงและมีเงินเยอะๆนะครับ
ผมรักแม่มากเลยครับ
แม่มากๆเลยนะครับ ผมรักแม่นะครับ ขอให้แม่อยู่นานๆนะครับ
ผมรักแม่นะครับ
แม่มีความสุขเฮงๆรวยๆและอยู่กับผมตลอดไปนะคะผมรักแม่นะคะ ผมรักแม่นะครับ
ผมรักแม่นะครับ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงครับ
หนูรักแม่นะคะ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนกับคุณแม่ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
หนูรักแม่นะคะ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนกับคุณแม่ค่ะ หนูรักแม่นะคะ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนนะคะ หนูรักแม่นะคะ หนูรักแม่นะคะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แม่คะ หนูจะตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซน หนูรักแม่ค่ะ
หนูรักแม่นะคะ แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ รักแม่ค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
รักแม่ค่ะ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงที่ดี และขอให้แม่อยู่กับหนูตลอดไปค่ะ
หนูรักแม่มากนะคะ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ รักแม่ค่ะ
รักแม่นะคะ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
หนูรักแม่นะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆค่ะ หนูรักแม่มากเลยนะคะ ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้แม่ไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ หนูรักแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง